ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
พี่เสแมวมองเรื่องนี้ยังไงฮะ เรื่องคุณทักษิณเนี่ยโดนหลอกให้กลับมา แล้วก็โดนฆ่า
จาก จริงๆเนี่ยมันเหมือนเต็มใจให้หลอกอะ
ใช้เวลาอยู่ที่เมืองไทยแค่ สอง ปีกับอีก สิบสาม วันเท่านั้นเอง แต่สุดท้ายพ่ายแพ้เกมนี้ไปอย่างยับเยิน ความผิดพลาดของคุณทักษิณเนี่ยเกิดมาจากอะไรอะครับ
บริบทสภาวะแวดล้อมมันเปลี่ยนไปท่านยังไปหลงเข้าใจเหมือนในอดีตที่ท่านมีอะไรสสอยู่ในมือเต็มกำลังสามารถจะซ้ายหันขวาหันแล้วก็ พลิกทุกอย่างได้หมด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ ทำดีเราชมทำชั่วเขาด่า ตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับ แขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับ คือพลโทภราดร พัฒนถาบุตรนะครับ อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมชนะครับ สวัสดีครับพี่เสแมวครับ
สวัสดีครับนุครับด้วยความยินดีครับพี่แมวครับเชิญครับ
พี่แมวเรายังขอคุยกับคุณทักษิณชินวัตรนะครับ ไม่รู้ตอนนี้เขาอยู่ดูไบใช่ไหมคะตอนนี้ครับ
ครับ อ่าใช่ครับจากข่าวสารครั้งสุดท้ายยืนยันว่าอยู่ที่ดูไบใช่ครับ
มีความสุขดีไหมฮะคุณทักษิณนะครับ ตอนนี้
ก็คิดว่าอยู่ในสถานะสถานการณ์ว้าวุ่นใจครับเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลและก็ตัวเองก็จะต้องเผชิญคดีของตัวเองเรื่องกรณีชั้นสิบสี่ในวันที่เก้ากันยา
เขามีแม่บ้านไป
ตรงนี้ก็เลยทำให้คงจะพะวักพะวนอยู่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ใช่ครับ
แต่มีแม่บ้านไป ไปด้วยน่าจะทำอาหารอร่อยๆให้ทานน่า น่าจะมีความสุขนะ ทีนี้มันมีอันหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยเขาพูดถึงกันเยอะต้องถามพี่เสแมวนิดนึง พี่เสแมวมองเรื่องนี้ยังไงฮะ เรื่องคุณทักษิณเนี่ยโดนหลอกให้กลับมา แล้วก็โดนฆ่า
จาก ที่ฟังว่ากระแสข่าวนี้หลุดมาเนี่ยแต่ถ้าเราประเมินดูแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเหมือนเต็มใจให้หลอกอะเพราะก็คิดว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยน่าจะมีขีดความสามารถ ที่จะพลิกเกมได้ว่าถ้าเข้ากลับมาเมืองไทยแล้วเนี่ยเฮ้ย รู้ละมันอาจจะมีส่วนหลอกครึ่งต่อครึ่งอะนะแต่เหมือนเชื่อมั่นอะว่าจะมาพลิกเกมได้แต่ปัญหาคือว่าไอ้สถานการณ์ข้อมูลบริบทต่างๆที่มันเปลี่ยนไปที่ท่านจากประเทศไปถึงสิบเจ็ดปีเนี่ยโอ้มันไม่ง่าย เพราะว่าการติดต่อสื่อสารทางโซเชียลมีเดียเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่มาอยู่ในประเทศจริงๆเห็นสภาวะแวดล้อมจริงๆเห็นหน้าตากันจริงๆการสื่อสารเนี่ยเห็นภาษากาย นะครับแล้วก็ภาษาที่ใช้จริงๆตรงนี้ฉะนั้น เหมือนท่านประเมินผิดนะแต่ท่านก็มั่นใจเพราะว่าท่านเป็นคนลักษณะที่มีความเชื่อมั่นตัวเองสูงอยู่แล้วก็คิดเอาละวะ เชื่อมั่นว่าเดี๋ยวกลับเข้ามาต้องพลิกสถานการณ์ได้ ก็เลยตกลงใจเห็นพ้องต้องกันมันเลยกึ่งๆนะเอ้ยถูกหลอกเหรอแต่จริงๆอ่ะก็เต็มใจให้หลอกด้วยเพราะไปมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยจะมาพลิกหน้าพลิกหลังสถานการณ์ได้ใช่ครับ
พี่เสธแมวช่วยวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยฮะจุดผิดพลาดของทักคุณทักษิณวันนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรทำไมคุณทักษิณเนี่ยต้องเรียกว่าสมซานกับดูไบไปอะฮะทั้งที่น่าจะพกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกหก ใช้เวลาอยู่ที่เมืองไทยแค่ สอง ปีกับอีก สิบสาม วันเท่านั้นเอง แต่สุดท้ายพ่ายแพ้เกมนี้ไปอย่างยับเยิน ความผิดพลาดของคุณทักษิณเนี่ยเกิดมาจากอะไรอะครับ
คือการประเมินสถานการณ์ผิดพลาดแบบที่พี่บอกไปชั้นต้น บริบทสภาวะแวดล้อมมันเปลี่ยนไปท่านยังไปหลงเข้าใจเหมือนในอดีตที่ท่านมีอะไรสสอยู่ในมือเต็มกำลังสามารถจะซ้ายหันขวาหันแล้วก็ พลิกทุกอย่างได้หมดเพราะว่ากลุ่มสภาพนะครับของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคือสสไว้เนี่ยได้เต็มไม้เต็มมือเกินครึ่งโดยพรรคเดียว แต่พอกลับมาตรงเนี้ยมันแตกต่างกับสถานการณ์เดิมโดยสิ้นเชิงเพราะตัวเองก็มีอยู่เพียงแค่ร้อยกว่าเสียงร้อยสี่สิบเสียง แต่ไปเข้าใจว่าเอ้ยไอ้ร้อยสี่สิบเนี่ยไปเทียบกับคราวที่แล้วว่าเกินครึ่งน่าจะบริหารจัดการได้สุดท้ายพอมาเจอพรรคร่วมรัฐบาลเข้าโดยมีข้อจำกัดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคร่วมรัฐบาลที่ตัวเองไปประกอบกำลังเนี่ยก็เป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยม ซึ่งจริงๆเนี่ยก็เป็นฝ่ายตรงข้ามที่ต่อสู้กันมานั่นแหละ แต่ตรงเนี้ยท่านยังไปเชื่อมั่นไงว่าจะพลิกกลับได้แล้วก็ใช้ ระบบคล้ายๆว่าการเมืองแบบบ้านใหญ่อะแบบต่างตอบแทนคิดว่าการใช้ต่างตอบแทนแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะแก้สถานการณ์ได้แต่สิ่งที่ประเมินอันเนี้ยผิดพลาดหมด แล้วเราเห็นรายการกำหนดนโยบายมาต่อพี่น้องประชาชนประชาชนคาดหวังเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมันก็เป็นการคิดนโยบายแบบลวกๆอ่ะไม่ได้ลึกซึ้งไม่ได้ เหมือนไอ้ดิจิตอลเงินดิจิตอลก็ตามหรือบอกว่าเอ้ยโอ้โหจบปริญญาตรีสองหมื่นเอ้ยเท่าไหร่ปั๊บเนี่ยครอบครัวไหนที่ขาดแล้วจะเติมเงินเข้าไปต่างๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันไปไม่ได้เลยเพราะว่าคล้ายๆว่า เหมือนมันคิดเร็วไปและเหมือนมาเสี่ยงตายเอาดาบหน้าปรากฏว่าไปหวังว่าปัจจัยภายนอกเนี่ยมันอาจจะมีการเกื้อกูลแล้วมาปรับสถานการณ์ได้แต่ปรากฏว่าเศรษฐกิจโลกมันกลับมีปัญหามาเจอ ภาษีทำเขาอีกอ้าวยิ่งไปกันใหญ่เลยเนี่ยมันก็คือการประเมินคาดการณ์ที่ผิดพลาด ฉะนั้นตรงเนี้ยพอผิดพลาดเข้าปั้งอ้าวจะทำยังไงอ่ะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ เราก็ยอมรับอยู่แล้วว่าการกลับมาตรงเนี้ยมันต้องมีดีลกับผู้มีอำนาจกับรัฐพันลึกฉะนั้นตรงเนี้ยพอรับปากกันไว้อ้าวเป้าหมายหลักเขาบอกให้ไปจัดการพรรคส้มนะครับหรืออันดับเร่งด่วนเลยมาแก้เศรษฐกิจสร้างความสามัคคีในชาติปรากฏว่าทั้งสามประการไม่ผ่านสักเรื่องจัดการพรรคส้มก็ไม่ได้ศัตรูเดิมก็ออกมาเต็มบ้านเต็มเมืองศัตรูใหม่ก็เกิดขึ้นมิตรก็เป็นศัตรูเรื่องเศรษฐกิจเลิกพูดเลยไม่ผ่านสักเรื่องแถมมาเกิดนโยบายรองเรื่องคาสิโนโผล่ขึ้นมาอีกอ้าวพากันบรรลัยเข้าไปอีกใช่ไหมฉะนั้นไอ้ความสามัคคีในชาติอันนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะทั้งศัตรูเดิมศัตรูใหม่ทั้งมิตรเป็นศัตรูตรงเนี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อน ประเทศชาติที่เผชิญสถานการณ์ภาวะวิกฤตแล้วที่มาอาการหนักที่สุดก็การมีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านคือกัมพูชา เรื่องทริปฮุนเซนอันนี้เรื่องใหญ่เลยก็เท่ากับปิดเกมของตัวเองไปอย่างสิ้นเชิงเลยใช่ครับผมครับ
คุณทักษิณเนี่ยแรกเนี่ยความผิดพลาดก็คือคิดว่าจะสั่งพรรคร่วมได้เหมือนกับตอนสมัยตัวเองมีสสเต็มไม้เต็มมือไทยรักไทยสามร้อยกว่าเสียงเพราะฉะนั้นสั่งไม่ได้ทีนี้ปัญหาหนึ่งที่อยากจะเสี่ยแมววิเคราะห์หน่อยนึงนะครับคือในสมัยไทยรักไทยเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยเขามีคนเก่งๆเป็นเทคโนแครตเนี่ยมาตั้งแต่คุณปุรชัยคุณสมคิดหรือคนเก่งๆมาร่วมงานแต่ขณะที่มาเป็นเพื่อไทยยุคนี้เนี่ยมันไม่มีคนเก่งๆที่เป็นรัฐมนตรีในพรรคเพื่อไทยเลยมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณทักษิณชินวัตรนะครับหรือคนเก่งๆเขาไม่อยากทำงานกับคุณทักษิณเขารู้ว่าคุณทักษิณเป็นคนไม่ดีเป็นคนขี้โกงอันนี้พูดถามแบบตรงๆเลย
เนี่ยมันก็เป็นเหตุปัจจัยสำคัญอันหนึ่งนะความเชื่อของคนในสังคมเนี่ยก็มองไปเช่นนั้นและขณะเดียวกันเนี่ยท่านเป็นคนค่อนข้างจริงๆแล้วเนี่ย มีความเชื่อมั่นตัวเองสูงอ่ะมันสูงเกินเหตุจนกลายเป็นเผด็จการอ่ะ ฉะนั้นบางทีเนี่ยมันไม่ฟัง คนที่จะแนะนำต่างๆนะครับและพอความเชื่อมั่นของตัวเองสูงแบบนั้นเนี่ยและอย่างว่าคนที่เขาเป็นเทคโนแครตเข้ามาคนที่เป็นคนที่มีประสบการณ์สูงก็ประสบความสำเร็จในการบริหารธุรกิจก็ตามหรือว่าผ่านทางราชการมาก็ตามเนี่ยเขาก็รับไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเอ๊ะเท่ากับเอ๊ะเสนอแนะไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะสรุปแล้วต้องมาทำงานเป็นลูกไล่ ตามคำสั่งอย่างเดียวแต่ในสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปบริบทที่พรรคร่วมรัฐบาลมันก็ไม่ได้เป็นเอกภาพ พวกเหล่านี้เขามองออก เขามององค์ประกอบตรงนี้ออกไงว่าเอ้ยหนึ่ง เอกภาพไม่มี สองอ้าวแล้วยังชุดความคิดแบบเดิมๆในขณะที่บริบทในประเทศไทยมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว คนเหล่านี้เขามีสติปัญญาเขามองออกไงเฮ้ย ถ้ามาอยู่ด้วยเนี่ยไม่รอดแถมยังมีไอ้ติ่งที่เป็นโทษทัณฑ์ที่จะต้องไปพักที่ชั้นสิบสี่ต่างหากเขาบอกเฮ้ยดีไม่ดีเนี่ยเดินผิดพลาดไปเดี๋ยวได้เข้าคุกไปด้วยกันอีกฉะนั้นตรงเนี้ยมันคือเหตุปัจจัยที่ทำให้คนดีมีฝีมือเทคโนแครตทั้งหลายอ่ะเฮ้ยหันซ้ายหันขวาถอยออกมาดีกว่าก็เลยไม่มาร่วมใช่ครับผมครับ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
พี่แมวเพราะว่าการที่ไม่มีคนเก่งๆคนมีฝีมือไปร่วมกับคุณทักษิณไหมฮะนโยบายของคุณทักษิณเนี่ยมันถึงไม่ได้เรื่องสักนโยบายขณะที่ตอนไทยสร้างไทยเนี่ยยังมีสามสิบบาทยังมีกองทุนหมู่บ้านนะฮะแต่อันนี้เนี่ยมันไม่มีนโยบายที่เป็นเรือธงที่ที่ดีเลยเออมันกลับกลายเป็นนโยบายที่สร้างความชิบหายให้กับประเทศไม่ว่าจะเป็นนโยบายแจกเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นหรือแม้กระทั่งคาสิโนซึ่งถูกคนด่าทั้งประเทศกับนโยบายก่อกูดมันเป็นนโยบายที่คนมองเห็นว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนไม่ดีเป็นคนเลวอันนี้ฮะมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะคุณทักษิณเขาคิดว่า เขายังหลอกประชาชนได้นะคะว่าไอ้คาสิโนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี หรือว่าการแบ่งน้ำมันใต้ท้องทะเลเนี่ยมันคือการสร้างความเจริญให้กับประเทศชาติ คุณทักษิณก็คิดว่าคนไทยถูกหลอกง่ายเหมือนสมัยปี ห้าสอง ห้าสาม ที่มีทีวีเสื้อแดงแล้วก็หลอกด้วยข้อมูลผิดๆ แต่ตอนนี้มันเป็นโลกของโซเชียลแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณทักษิณนะคะ อยากถามพี่แมว
อ่าพูดถูกเลยนะครับหนึ่งเนี่ยท่านเนี่ยไม่ทันกับสถานการณ์บริบทที่เปลี่ยนแปลงไปสองเนี่ยมันสะท้อนเนี่ยเหมือนลึกๆเนี่ย ว่ากลับมาเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนมีความจงเกลียดจงชังกับคนคนที่เคยกระทำกับเขาในอดีต ฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยไอ้ความเจ้าเครียดเจ้าแค้นเนี่ยมันมาบวกกับบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปของสังคมแล้วของข้อมูลแล้วเนี่ยซึ่งท่านตามไม่ทัน และไอ้ความตรงนั้นล่ะมันเลยเป็นกรรมมาบังตาเนี่ย พอความเจ้าเครียดเจ้าแค้นเนี่ยมันเหมือนมีความมาบังตาเอ้ยที่จริงเนี่ย เอ้ยมันหลอกเราเว้ย เฮ้ยแต่เรายอมให้มันหลอกก่อนเดี๋ยวเข้ามาเถอะ เชื่อมั่นว่าจะกลับหัวกลับหางออกอิทธิฤทธิ์ได้แต่ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองเชื่อเหล่านั้นเนี่ย มันไม่ได้เสียแล้วเพราะเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ฝ่ายที่เขายึดอำนาจแล้วก็สืบทอดอำนาจมาเนี่ยเขาก็วางกลไกข้าราชการอะไรต่างๆแม้กระทั่งฝ่ายนักการเมืองด้วยกันเนี่ยไว้แบบแข็งแกร่ง แล้วพอตัวเองเข้ามาไอ้นโยบายเนี่ยจะดีอย่างไรก็ตามนะครับถ้าฝ่ายข้าราชการประจำซึ่งเป็นตัวที่จะต้องรับไม้ต่อมาขับเคลื่อนเนี่ยถ้าไม่ขับเคลื่อนเนี่ยไอ้นโยบายนั้นก็ไปต่อไม่ได้ตรงเนี้ยท่านทักษิณประเมินผิด ท่านไม่รู้ว่าเอ้ย โอ้โหผู้แทนก็มีน้อย และแถมนโยบายก็ไม่กระจ่าง อ้าวแล้วอย่างนี้มันจะไปยังไงอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยมาเนี่ยต้องโอ้โหมันหนึ่งกลไกข้าราชการไม่ร่วมมือเนี่ยเราต้องแสดงความเฉียบขาดจริงๆทางนโยบายมันต้องเด่นชัดมันต้องไปที่รับได้แล้วประชาชนเรียกร้องเลยแล้วเราก็เข้าบริหารจัดการเบื้องต้นปั้งข้าราชการเขาก็จะเดินตามแต่อันเนี้ยพอไอ้นโยบายที่ออกมาเนี่ยมันปรากฏว่าเฮ้ยคนบอกเฮ้ยไอ้นี่ไม่ใช่ของใหม่ไม่แน่จริงนี่หว่ามันกลายเป็นเรื่องเอาประเทศนี้ไปผูกพันกับการพนันเอายิ่งไปกันใหญ่เลย มันก็เลยกลายถูกว่ามองในแง่ลบหมดราชการก็ นิ่งเฉย ตรงเนี้ยจากการที่คาดการผิดแล้วพฤติกรรมแต่แบบลึกๆนี่แหละเหมือนเอ้ยกลับมาเดี๋ยวจะต้องหาวิธีล้างแค้นไอ้คนที่จัดการให้เราต้องออกไปนอกประเทศนี่แหละสุดท้ายก็ไม่สำลิดผลเพราะว่า ไอ้องค์ประกอบอ่ะมันไม่เหมือนในอดีตเสียแล้วคนเก่งคนดีอะไรก็ถอยออกนะครับแล้วก็สสก็มีน้อยไม่ได้เป็นพรรคเดียวที่เกินครึ่งจากเหตุปัจจัยที่พี่กล่าวเบื้องต้นตรงนี้ไงแต่ลึกๆเนี่ย พอคนเห็นเหตุการณ์ไล่มาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเออคนเริ่มเชื่อเลยเฮ้ยมันมีเหตุจากของเรื่องความจิตใจที่ยังเจ้าเครียดเจ้าแค้นกันอยู่ แล้วมาบังตาทำให้ไอ้สิ่งที่จะไปขับเคลื่อนนโยบายเนี่ยกลายเป็นเรื่องรองแต่ฝ่ายที่จะมาจัดการกับคนที่เคยจัดการตัวเองในอดีตเนี่ยกลายเป็นเรื่องหลักตรงเนี้ยมันเลยพังไม่เป็นท่าเลยใช่ครับ
พี่แมว นโยบายของคุณทักษิณเนี่ยกับเพื่อไทยเนี่ยในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นนโยบายที่ไม่เคยสร้างอะไรให้กับประเทศเลยเหมือนกับคุณทักษิณเนี่ยจงใจมาแก้แค้นประเทศไทยคือจงใจมาโกงอีกรอบหนึ่งอะฮะ คนก็พูดกันอย่างนั้นน่ะ
คือ คือเนี่ยมันคนมันมองและคิดได้เลยไง เพราะคนแต่แรกคาดหวังไอ้นโยบายหลักที่ขายออกมาเฮ้ยไม่ทำเลยเว้ย ไปทำไอ้นโยบายรองโผล่ขึ้นมาอยู่ดีๆก็ไปเรื่องเกาะกูดอ้าวเฮ้ยมันยังไงวะเอ๊ะอยู่ดีๆก็โผล่เรื่องคาสิโนขึ้นมาตรงนี้ล่ะ มันปฏิเสธไม่ได้หรอก ที่คนไทย ทั้งชาติเนี่ยจะมองในแง่ลบได้เฮ้ยไอ้นี่มันไม่ใช่แล้วเว้ย มันมาไม้ไหนเนี่ยมัน มันเหมือนมาเจ้าเคียเจ้าแค้นจงจงเกลียดจงชังกันกับคู่ต่อสู้ในอดีตแล้วก็มาแสวงประโยชน์อ้าวแล้วมันทำให้ประเทศชาติเสียหายพอมาเกิดกรณีไทยกัมพูชาขึ้นคลิปเสียงฮุนเซนอ้าวมันเลยกลายเหมือนที่ บ่งชัดเนี่ย บ่งชัดว่ามีการจะมาหาประโยชน์กัน ที่แบ่งห้าสิบห้าสิบแหละในพื้นที่ทางทะเลตรงนั้นแหละครับมันก็เลยกลายเป็นจุดเสื่อมถอยอย่างสุดๆของพรรคเพื่อไทยแล้วก็ของตัวท่านทักษิณใช่ครับผมครับ
อืม ย้อนกลับไปพี่แมวถามนิดนึง เขาบอกว่าจุดที่ทำให้เอ่อรัฐบาลของเพื่อไทยเนี่ยพังเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากการที่คุณทักษิณเนี่ย หวงอำนาจคืออยากได้กระทรวงมหาดไทยคืนเพราะคิดว่ามหาดไทยเนี่ยจะมีผลต่อการเลือกตั้งในครั้งหน้ามันก็เลยถีบภูมิใจไทยออกนี่คือจุดแตกหัก พี่แมวคิดว่าใช่ไหมฮะ ที่ทำให้อำนาจของเพื่อไทยเนี่ยรัฐบาลมันพังมาจากเริ่มจากตรงนี้ด้วยอะฮะ
มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งเพราะจริงๆแล้วกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมันกุมอำนาจ ในเรื่อง การพนันอยู่ด้วยไง ฉะนั้นตรงนั้นน่ะเขาต้องไกลไปตรงนั้นก่อนให้เกิดการพนันออนไลน์ได้และการพนันอื่นๆได้ก่อนที่จะไหลไปสู่คาสิโนเพราะถึงแม้การที่ไปไหลสู่คาสิโนเนี่ยมันไปออกกฎหมายแยกแต่กฎหมายปัจจุบันที่ควบคุมการพนันเนี่ยมันอยู่ที่กระทรวงมหาดไทย จริงๆเนี่ยพึงประสงค์ให้เกิดได้ธุรกิจพนันออนไลน์เนี่ย จากกระทรวงมหาดไทยก่อนแต่แปลว่ากฎกระทรวงมหาดไทยไม่ขยับ และประการที่สองแน่นอน ไม่ได้ผิดเป้าหมายก็คือต้องการไปกุมอำนาจ ของฝ่ายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่คิดว่าจะไปเอื้อต่อการเลือกตั้งในอนาคตซึ่งชุดความคิดทั้งสองประการนี้ มันไม่สามารถใช้ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ได้แล้วมันสะท้อนให้เห็นไงว่าท่านจริงๆตกยุคไปแล้ว เพราะว่าการที่ไปอยู่จากต่างประเทศนานแล้วมันมีการสื่อสารกับเฉพาะพวกกลุ่มอะไรกลุ่มคนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแหละ มันไม่ได้เห็นภาพใหญ่จริง มันไม่เหมือนคนที่อยู่ในนี้พอกลับเข้ามาจริงอ้าวไอ้ที่สื่อสารพูดคุยกับกลุ่มต่างๆอ้าวข้อมูลมันไม่ใช่ตามนั้นหมด มันก็เลยเสียท่าเลยใช่ครับผมครับ
พี่แบบพูดแล้วนึกขึ้นมาได้ว่าคุณทักษิณเขายังงมอยู่ข้อมูลชุดเก่าว่าใครคุมกระทรวงมหาดไทยได้คนนั้นน่าจะมีประโยชน์ในการเลือกตั้งแต่คุณอนุพงศ์ก็คุมมหาดไทยมาเก้าปีก็ไม่เห็นว่าพรรคลุงตู่จะได้คะแนนอะไรเพิ่มเลยในการเลือกตั้ง
อ่าถูกต้องเลยไหมมันสะท้อนเนี่ยเพราะกฎกติกามันเปลี่ยนแปลงไปมันมีกกตเข้ามา นะครับมันมีการคานถึงแม้ยังไม่สุดสุดคานหน้ากันอยู่เนี่ยเฮ้ยแต่กระทรวงมหาดไทยก็ไปทะเลอะทะล่าไม่ได้นะ เพราะถ้าเกิดกกตเนี่ยไปจับผิดได้อ้าวข้าราชการก็โดนใช่ไหมกลไกอะไรทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดบริบทข้อตัวบทกฎหมายก็เปลี่ยนสถานการณ์สภาวะแวดล้อมก็เปลี่ยนพี่น้องประชาชนก็มีองค์ความรู้มีความรู้มากขึ้น มีความรู้เราดูได้จากไหนก็การเลือกตั้งล่าสุดนั่นแหละ ที่ประชาชนต้องการฝ่ายประชาธิปไตยจริงไหมก็ไปเลือกพรรคเพื่อไทย กับพรรคไอ้สีส้ม
ประชาชนอืม
ขึ้นมา อ่าพรรคประชาชนเนี่ยนะครับบอกนั่นคือก้าวไกลเนี่ยก็เอ้ยนี่ไงจริงๆเนี่ยมันเป็นตัวบ่งชี้นะ ว่าประชาชนเนี่ยมีพัฒนาการแล้ว แต่ปรากฏว่ามาเจอไอ้พรรคเพื่อไทยเสียสัตย์เพื่อชาติตบัดสัตว์อ้าวปัญหาจริงๆเลยกลับมาที่นักการเมืองนั่นแหละ มันแย่ แต่ประชาชนเนี่ยไม่แย่ประชาชนเนี่ยเข้าใจว่าจะไปมันมีบทเรียนไงฉะนั้นตรงเนี้ยแต่คราวหน้าเชื่อมั่นเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยมีบทเรียนมาหนักหน่วงพอสมควรเนี่ยคราวหน้าจะพิถีพิถันแล้วก็จะดูนักการเมืองแบบพิถีพิถันนะว่าจะเลือกอย่าไปคิดหลอกประชาชนง่ายๆไม่ใช่ประชาชนไม่ถูกหลอกหรอกแต่ไอ้นักการเมืองเนี่ยมันสะบัดสัตว์มันเออมันไม่รักษาคำพูดมันจึงเป็นปัญหาใช่ครับผมครับ
เพื่อไทย จะรอดไหมครับ หลังจากนี้ไปอะครับ ในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ตอบเลยไม่รอดแน่นอน เป็นพรรคประมาณลำดับสามอย่างมากหรืออาจจะถอยเป็นลำดับสี่เพราะว่าตัวเลขของผู้แทนราษฎรที่จะได้เนี่ยจะเป็นเพียงแค่ตัวเลขสองตัวใช่ครับผมครับ
ต่ำกว่า ห้าสิบ ไหมครับพี่ พี่แมว
พี่ยังให้ว่าต่ำกว่าห้าสิบ ในมุมของพี่นะในสถานการณ์ตอนนี้แต่สิ่งที่น่าหวาดเสียวเนี่ยดีไม่ดีเหตุการณ์วันที่เก้าถ้าท่านทักษิณ มีถูกคำสั่งของศาลเป็นเชิงลบเนี่ย ดีไม่ดีไอ้พรรคเนี่ย จะไปเข้าสู่สนามเลือกตั้งข้างหน้ามีหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ถ้าเกิดคุณทักษิณ
เท่ากับปิดเกมพรรคเพื่อไทยไปเลย
สูญพันธุ์ ก็คือ สสย้าย ย้ายค่ายหมด ถ้าเกิดคุณ คุณทักษิณติดคุก อย่างงั้นใช่ไหมครับ?
ใช่เพราะพรรคเนี้ยมันไม่ได้เป็นพรรคมวลชนไงมันเป็นพรรคของเฒ่าแก่ของเจ้าของพรรค พอเจ้าของพรรคมีอันเป็นไปสปอนเซอร์มันก็หายหมดสิใครมันจะมาดำรงสภาพอยู่ได้อะมันก็ต้องแตกสลายเฉพาะอย่างบ้านใหญ่เนี่ยเขาบอกเฮ้ยเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งพรรคนี้นี่ พวกบ้านใหญ่อะเพราะว่าหนึ่งคะแนนแต้มก็มีอยู่แล้วเขาก็ไปหาพรรคใหม่ที่มีแต้มดีขึ้นเขามาบวกเขาก็ได้เป็นอยู่แล้วไปดีกว่าส่วนไอ้พวกลูกกระโลกที่มาตามพวก ไอ้กระดูกไม่ถึงขั้นอย่างเงี้ย อ้าวก็หันซ้ายหันขวานี่จะไปยังไงอ่ะใช่ไหมเพราะไอ้พวกที่บางคนเนี่ยแบบเป็นปาร์ตี้ลิสต์หรือบางเขตบางอันเนี้ยมันเป็นแบบว่าเกาะขบวนเข้ามา ใช่ไหมมันมันไม่ใช่ตัวหลักหรอกฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็จะเป็นปัญหา
อืม พี่แมวพูดนะครับว่า พรรคเพื่อไทยน่าจะสูญพันธุ์ในการเลือกตั้งครั้งหน้านะ